ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมมือถือเปิดใหม่ที่มีชื่อว่าเกม Elfland Fantasy ตัวเกมก็จะมาเป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี ที่เวลาเราออฟไลน์ไปแล้วเราจะสามารถเข้ามาเพื่อรับของรางวัลตอนที่เราออฟไลน์ไปได้นะครับ ทีนี้มาดูรูปแบบการเล่นของตัวเกมกันบ้าง ตัวเกมเนี่ยเราจะสามารถจัดทีมได้สูงสุดที่ หก ตัวละครด้วยกัน ส่วนรูปแบบการยืนหรือว่าตำแหน่งการยืนเนี่ยเราจะสามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เข้าไปดูการต่อสู้กันนะ สำหรับการต่อสู้ของตัวเกมเนี่ยเราจะสามารถทำการปรับคูณหนึ่งคูณสองคูณสามได้หรือว่าจะกดข้ามด่านไปเลยก็ได้นะครับ จะเน้นสู้กันแบบ turn ต่อ turn แบบนี้เลยนะ ก็ถ้าเราไม่ต้องการที่จะดูการต่อสู้แล้วก็จะสามารถทำการกด skip แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งระหว่างตอนที่เราเล่นอยู่เนี่ยเราก็จะสามารถกดดูธาตุที่แพ้ทางชนะทางกันได้ด้วย เพราะเกมนี้เนี่ยจะมีการแบ่งออกเป็นทั้งหมด หกธาตุด้วยกันนะ จะมีธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุหินนะครับ ซึ่งทั้งสี่ธาตุนี้เนี่ยมันจะชนะทางแบบเป็นงูกินหาง แล้วก็จะมีธาตุแสงธาตุมืดที่จะชนะทางกันเอง ทีนี้เรามาดูตัวละคร monster ในเกมนี้กันบ้างก็บอกได้เลยว่า monster ในเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะ เพราะ monster ในเกมนี้ตัวที่เป็น ห้า ดาวสีทองแบบนี้เนี่ยถ้าเราทำการอัพขึ้น หนึ่ง ดาวแดง อัพขึ้น สาม ดาวแดงเนี่ยมันจะมีการวิวัฒนาการเปลี่ยนร่างเปลี่ยนโมเดลตัวละครด้วย ก็เดี๋ยวผมจะพามาให้ดูว่ามันจะเปลี่ยนเป็นประมาณไหนก็ดูนะครับนี่ก็จะเป็นตัวละคร ห้า ดาวนะ พออัพจาก ห้า ดาวมาเป็น หนึ่ง ดาวแดงเนี่ยก็จะเท่ขึ้นแล้วพออัพขึ้น สาม ดาวแดงเนี่ยก็จะได้มาเป็นร่าง waifu สุดน่ารักนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวละคร ห้า ดาวในเกมจะสามารถเปลี่ยนมาเป็นร่างคนได้หมดเลยนะ ส่วนพวกตัวละคร สี่ ดาวเนี่ยให้ผมเดาน่าจะต้องรออัปเดตในอนาคตนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับและดูร่างคนแต่ละตัวเรียกว่าน่ารักมากๆเลยอ่ะทีนี้เผื่อว่าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้แล้วแล้วก็ต้องการที่จะดาวน์โหลดแล้วก็อยากเข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการดาวน์โหลดยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ขั้นตอนแรกก็ทุกคนเนี่ยทำการกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับเราจะเด้งมาหน้านี้นะ ให้เราทำการกดดาวน์โหลด for Android ไป พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวแอปไฟล์ เอ พี เค มานะครับให้เราทำการกดติดตั้งพอเรากดติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game กลับมา ก็ให้เราทำการเปิดแอปขึ้นมาได้เลยพอเราเปิดแอปขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับก็ให้ไปที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อเกม Elfland Fantasy ได้เลย พอเราพิมพ์ชื่อเกมเสร็จแล้วเนี่ยตัวเกมก็จะขึ้นมาด้านบนสุดแบบนี้เลยนะครับหรือว่าใครต้องการพิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อเกมว่ามายาจินตนาการก็ได้นะครับให้เราทำการกดเข้าไปแล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งไฟล์ เอ พี เค ของตัวเกมให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เข้าตัวเกมไปทำการดาวน์โหลด patch ต่างๆ พอเราโหลด patch ตัวเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้าล็อกอินนะครับผมก็จะขอแนะนำวิธีในการล็อกอินแบบใช้เป็นแค่อีเมลเท่านั้นนะ ให้เรากดมาที่ด้านล่างเมนูที่สามนะครับที่เขียนว่าลงชื่อเข้าใช้ หรือลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับกดเข้าไปทีหนึ่งนะ หลังจากนั้นด้านบนให้เราทำการกรอกอีเมลนะครับผมส่วนด้านล่างเนี่ยให้เรากดที่คำว่ารับรหัสมันจะมีรหัสส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอก ให้เราเอาโค้ดตรงนั้นมาใส่ที่ช่องรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย ทีนี้ผมก็จะมาขอแนะนำวิธีการใช้แอปแปลภาษาของตัวแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับให้เราเปิดตัวแอปขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นโลโก้เลขเจ็ดตรงนี้นะครับกดขึ้นมาทีหนึ่งนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่มุมขวาล่างนะครับ เลือกที่การแปลตรงนี้นะ ก็ตรงแปลเป็นเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ทำการดาวน์โหลดภาษาไทยเรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากเราโหลดภาษาไทยตรงแปลเป็นเรียบร้อยเนี่ย ก็ให้เราเลือกได้เลยว่าเราต้องการที่จะให้แปลแบบไหนนะครับ ง่ายสุดเนี่ยก็เป็นการแปลทางหน้าจอไปเลยก็ได้ ทีนี้เรามาดูพวกโหมดการเล่นต่างๆของตัวเกมกันบ้างว่ามันมีโหมดไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มกันที่โหมดแรก อันนี้ก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับที่เราจำเป็นต้องเล่นเพื่อปลดล็อกเลเวล ปลดล็อกระบบต่างๆของตัวเกมนะครับ และที่สำคัญถ้าเราผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ทั้งตั๋วสุ่มได้รับของต่างๆในการเอาไว้อัปเกรดตัวละครด้วย กลับมาที่หน้าแรกของตัวเกมนะครับ หน้าแรกของตัวเกมเนี่ยโหมดแรกที่น่าเล่นก็จะเป็นโหมดในการไต่หอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการไต่ไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับผมยิ่งชั้นสูงเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลที่มากขึ้น รูปแบบการต่อสู้เนี่ยก็จะเหมือนกับการเล่นในโหมดเนื้อเรื่องเลยนะครับไปกันที่โหมดต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นโหมดในการ พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นนะ เราจะสามารถท้าสู้กับคนอื่นได้นะครับ พอกดท้าสู้ไปแล้วเนี่ย ตัวเกมก็จะทำการเข้าไปต่อสู้ให้แบบ auto แบบนี้เลยนะครับ จริงๆ ถ้าเราค่าพลังมากกว่าฝั่งตรงข้ามมากๆ ไม่อยากดูสามารถกด skip ได้เหมือนกัน แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเรายังคงเจอ bot อยู่นะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของเมนูอันที่สี่นะครับ เมนูตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครหลักที่เราเลือกมาตอนเข้าเกมนะ คือตอนเข้าเกมมาเนี่ยเราจะสามารถเลือกตัวละครหลักได้นะครับ ไม่ว่าจะเลือกเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยตัวละครหลักของเราก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ ก็จะมีค่า status พื้นฐานต่างๆ และเราก็จะสามารถทำการติดตั้งอาวุธเพื่อให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยใช้ skill ระหว่างต่อสู้ได้ด้วย ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าตัวละครหลักของเราเวลาเข้าไปสู้มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่มุมบนตรงที่เมาส์ผมชี้ตรงนี้เลยนะ พอหมด turn ของทีมเราแล้วเนี่ย ก็จะเป็น turn ของตัวละครหลักของเราทำการฟาดดาบเข้ามาช่วยโจมตีนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าแรงนะครับผมใน พี วี พี เนี่ย ถ้าเราอัพดีๆ มีโอกาสที่จะ one hit kill มอนฝั่งตรงข้ามได้ตัวหนึ่งเลยนะ ก็ตรงนี้ทีมผมมันตึงเกินเลยไม่ต้องถึงมือตัวละครหลักเราทำการโจมตี มากันในส่วนของเมนูที่ ห้า ตรงนี้กันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน dungeon ที่เราเนี่ยเอาไว้ฟาร์มพวกทองฟาร์มพวกบัตรอัพ อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้ในการเอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับ เป็นโหมด dungeon รายวันประมาณนั้นนะ ที่จะจำกัดการเข้านะครับ
真是群没礼貌的家伙。
ก็พอเรากดเข้ามาแล้วก็จะสามารถทำการอัพเลเวลได้ ซึ่งมันก็จะใช้การ์ด เอ็กซ์ พี ใช้ทองประมาณนี้ ส่วนเมนูอันที่ หก นะครับ อันนี้ก็เป็นกิลนั่นเองนะครับ ดูแค่สัญลักษณ์โลโก้ไม่จำเป็นต้องแปลภาษา ผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะเดากันออกนะ ก็เข้ากิลไปก็จะมีโหมดการเล่นต่างๆของตัวกิลให้เราสามารถเข้าไปเล่นกันได้ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่กันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรก อันนี้ก็จะเป็น quest รายวันนะครับที่เราเนี่ยต้องทำต่อเนื่อง เจ็ด วันนะครับเพื่อได้รับตัวละคร ห้า ดาวตัวนี้นะครับ ซึ่งโชคดีที่ตัวนี้เนี่ยผมไปทำการสุ่มกาชาแล้วก็ได้มา ต่อไปกิจกรรมที่สองนะครับตรงรูปหมีแพนด้าตรงนี้นะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในการ login ต่อเนื่อง เจ็ด วันนะครับ วันแรกจะได้เพชรมา ห้า ร้อยแปดสิบแปด เพชรนะครับวันที่สองได้ตัวละครห้าดาวมาวันที่สามตั๋วสุ่มนะครับจนไปถึงวันที่แปดเนี่ยเราก็จะได้รับน่าจะเป็นตั๋วในการเลือกตัวละครห้าดาวนะครับมีประมาณสี่ตัวให้เราเลือกได้สำหรับกิจกรรมคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและตัวเกมก็จะมี quest รายวันนะครับผมมีรางวัลความสำเร็จที่ถ้าเราผ่านแล้วเนี่ยเราสามารถมาทำการกดรับได้ด้วยนะทีนี้ต่อไปเราไปทำการสุ่มกาชากันดีกว่านะครับสำหรับการสุ่มกาชาของเกมนี้เนี่ยนอกจากจะใช้ตั๋วสุ่มได้แล้วนะครับเราก็ยังสามารถใช้เพชรในการสุ่มได้ด้วยนะก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกาชาเล่นๆกันดูนะครับสักประมาณยี่สิบโลแล้วกันนะครับผมก็กดไปนะ จะได้ตัวห้าดาวหรือเปล่าอ่าได้มาเป็นตัวห้าดาวและตัวแรกนะครับอันนี้เป็นตัวผู้ชายนะครับถ้าเราทำการวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับผมจากเอ่อน่าจะเป็นเต่าติดปืนปะก็จะกลายเป็นคนขี่มอไซค์ถือบาซูก้านะครับ
水流
แล้วก็สี่ดาวตัวใหม่นะ
嘿嘿，
สี่ดาวตัวใหม่มาถึงสองตัวเลยนะครับ
这些家伙都不在话下。
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับอีกสิบครั้งนะจะได้ห้าดาวมาเพิ่มในดีหรือเปล่าได้มาเพิ่มจริงด้วยนะครับอันนี้จะเป็นธาตุดินธาตุหินนะครับตอนแรกเป็นนกนะพอวิวัฒนาการเรื่อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นสาวน้อยถือธนูนะครับมาเป็น assassin ด้วยก็ผมลืมบอกไปนะครับเกมนี้เนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็นพวก assassin fighter tank อะไรพวกนี้นะครับตัวละคร support อะไรพวกนี้ก็มีการแบ่งด้วยนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของการปั้นตัวละครกันบ้างนะครับการปั้นตัวละครของเกมนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะพอเราได้รับตัวละครมาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการอัพเลเวลไปได้เลยนะครับพอเราทำการอัพเลเวลไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับหรือว่าอยู่ในช่วงเลเวลสามสิบเนี่ยพอเราทำการเลื่อนขั้นเป็นระดับสองเราก็จะสามารถได้รับ skill อันใหม่มาด้วยนะครับ อ่ะดูแอนิเมชันการเลื่อนขั้นสักหน่อยละกัน ก็จะได้รับค่า base status พื้นฐานต่างๆกลับมา และก็ skill ใหม่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการอัปเกรดหรือว่าวิวัฒนาการตัวละครนะครับเราก็ต้องได้รับตัวละครซ้ำมาก่อนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ได้หินห้าดาวอันนี้มาหนึ่งอันนะเพื่อทำการอัปเกรดจากห้าดาวเป็นหนึ่งดาวแดงก็สำหรับคลิปในการมาแนะนำเกม Elfland Fantasy ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบเกมแนวๆนี้นะครับผมหรือว่าเกมสะสม monster แล้วก็อัปเกรด monster ไปเรื่อยๆนะครับให้มันเก่งขึ้นมีรูปร่างที่เท่ขึ้นเนี่ยเกมนี้ก็เหมาะมากๆในการดาวน์โหลดมาเล่นเพลินๆนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้และกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ